มาดูอีกคดีหนึ่งนะคะถือว่าเป็นคดีดังในพื้นที่ภาคใต้ค่ะเข้าสู่วันที่ สี่ ของการติดตามจับกุมนายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งผู้ต้องหาที่หลบหนีจากโรงพยาบาลนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบค่ะเป็นการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ซึ่งพบว่ายังอยู่ในพื้นที่นะคะแล้วก็อยู่บนเทือกเขาบรรทัดพร้อมกับลูกน้องด้วยค่ะที่ผ่านมาก็มีกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามีการวางแผนสลับรถนะคะคุณผู้ชมเพื่อลวงให้เจ้าหน้าที่เข้าใจว่าอาจจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วค่ะ ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปดก็ไปแกะรอยเส้นทางหลบหนีของนายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโหนดนะคะนักโทษคดีร้ายแรงหลายคดีค่ะหลบหนีระหว่างเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชช่วงตีหนึ่งวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมตำรวจเข้าไปตรวจสอบจากสัญญาณโทรศัพท์ค่ะคุณผู้ชมก็พบว่าหลังพานายชวลิตหนีออกจากโรงพยาบาลรถยนต์ทั้งสามคันแยกย้ายกันหลบหนีนะคะกระบะมิตซูบิชิไปที่สตูลกระบะอีซูซุมุ่งหน้าอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะส่วนนายชวลิตคาดว่าได้เปลี่ยนมานั่งรถอีกคันก็คือรถ Honda Civic สีดำแล้วก็พบว่ารถเก๋งสีดำที่พานายชวลิตเนี่ยค่ะออกไปก็ไปที่บ้านเขาครามตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์เข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดและเมื่อตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ก็พบนะคะว่านายชวลิตนั้นเดินขึ้นไปสองกิโลเมตรค่ะเป็นการเดินขึ้นไปบนเขานะคะส่วนกระบะมิตซูบิชิที่ขับเข้าไปที่จังหวัดสตูลนี่ถือว่าเป็นแผนลวงค่ะต้องการให้เจ้าหน้าที่เข้าใจว่าขับรถไปจอดที่ใกล้กับชายแดนเพื่อหลบหนีออกนอกประเทศแต่ว่าจริงๆแล้วนายชวลิตไม่ได้นั่งไปด้วยนะคะแล้วก็ยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่คาดว่าขณะนี้นายชวลิตนั้นอยู่กับนายจักรีแป้นน้อยหรือว่าบิ๊กแล้วก็มีภรรยาของนายจักรีซึ่งตอนนี้ตั้งครรภ์ท้องแก่อยู่ด้วยอยู่ที่บริเวณริมเทือกเขาบรรทัดค่ะ ขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะคะก่อนที่จะเดินทางต่อไปติดตามข้อมูลจากบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชด้วยโดยเฉพาะประเด็นการให้นักโทษที่มีบุคคลภายนอกเข้ามาเฝ้าไข้ก็ตั้งคำถามแหละค่ะว่าทำได้หรือไม่โดยมีการสอบสวนประเด็นนี้อย่างละเอียดกับผู้เกี่ยวข้องนะคะ เบื้องต้นทราบว่าโรงพยาบาลได้ติดต่อไปยังเรือนจำแจ้งขอเลื่อนนัด นายชวลิตจากเดิมค่ะนัดทำฟันวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมขอขยับเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมแต่ทางเรือนจำก็ยังนำตัวนายชวลิตมาทำฟันวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเจ้าหน้าที่เวรโรงพยาบาลจึงรับดำเนินการค่ะ ขณะที่นำตัวนายชวลิตออกจากห้องทันตกรรม นายชวลิตก็มีอาการวูบเป็นลมนะคะ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน เพราะว่าพบว่าความดันต่ำมาก ก่อนที่จะย้ายไปยังหอผู้ป่วยอายุรกรรม หก ก็คาดว่านายชวลิตนั้นกินยาลดความดัน ขณะมาโรงพยาบาลเกินขนาด ทำให้ความดันตกอย่างรุนแรง จึงให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ พยาบาลวิชาชีพหอผู้ป่วยอายุรกรรม หก ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยนะคะว่า ขณะที่นายชวลิตรักษาตัวผู้คุมไม่ได้อยู่ข้างเตียงตลอดเวลา แต่ว่าให้เบอร์โทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่พยาบาลเอาไว้ เพื่อให้มาไขกุญแจให้หากต้องการทำหัตถการค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าเคลื่อนย้ายเข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นหน้าเราจะโทรบอกผู้คุมให้
ผู้คุมเขาอยู่ตรงไหนครับ ผู้คุมปกติ
อ่ะ ปกติ ปกติผู้คุมจะมาเฉพาะเวลาเราตามค่ะ
อ๋อตามตามช่วงไหนจะเข้าจะเข้าห้องน้ำหรือว่าจะทำอะไรครับ
อ่าทุกครั้งที่มีกิจกรรมการพยาบาลค่ะเราจะเราต้องเรียกผู้คุมมาตลอดค่ะ
อ่ะกิจกรรมพยาบาลเช่นฉีดยาทำแผล
อ่ะ อ่าไม่ไม่ค่ะที่ทำบนเตียงเราจะทำได้ตรงนั้นคือไม่ไม่มีการเคลื่อนย้าย
อ๋อกิจกรรมที่นอกนอกเตียงกิจกรรมที่นอกเตียง
ค่ะที่
เช่นเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำไปเอ็กซเรย์ไปอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับครับ
ขณะนี้ทางกรมราชทัณฑ์กำลังสอบข้อเท็จจริงนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะสอบให้แล้วเสร็จภายใน ห้า วัน แล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ก็เข้ามาร่วมสอบด้วยค่ะ